หนุ่ม ศรรามฟาดกลับหลังจากที่หนุ่ม ศรรามได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ โดยการโพสต์รูปใบหย่าผ่านไอจีส่วนตัว ซึ่งในใบหย่าลงวันที่ไว้ตั้งแต่ต้นปี พร้อมกับข้อความว่า เนื่องจากในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือด้านต่างๆกับคุณติ๊ก กนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติ ช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะสถานภาพของเราทั้งสองได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตามวันเวลาดังกล่าว และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของวีจิ ตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารที่ระบุไว้เท่านั้น ขอบพระคุณครับผม ในวันต่อมา สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติ๊กกนิษฐรินทร์ อดีตภรรยาได้โพสต์รูปน้องหมาสีขาวสองตัวพร้อมแคปชั่นกำกับว่า อิจฉาหมาหมามันยังรักลูกแล้ว จุดๆๆล่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นได้โพสต์รูปและข้อความไว้ว่า แด่ลูกรักวีจิ จงเก็บรักษาความรักเพราะรักคือพลังให้ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีเสมอ เพื่อลูก วันนี้เงินอย่างเดียวไม่ได้ผล มันต้องมีใจสร้างความอบอุ่นให้คนที่เรารัก การแก้ไขปัญหาเราแก้มาได้มากมายหลายเรื่อง สิ่งที่แก้ก้าวข้ามปัญหาไม่ได้ไม่ใช่คน มันคือใจคน สิ่งที่แม่กลัวคือสูญสิ้น พลังรัก ลม ความตั้งใจ มานะอุตสาหะ หนักแน่นไม่ไหว อ่อนเปลี้ย เพลียลมไหว ก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวออกไป จนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่ สี่ กันยายน หนุ่ม ศรรามได้โพสต์คลิปผ่านไอจีศรราม เทพพิทักษ์อีกครั้ง พร้อมกับเขียนข้อความอธิบายไว้ว่า รักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้เหรอครับ เหตุเกิดวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม ให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่พัท
ค่ะ
พี่พัทครับผมหนุ่มครับศรรามครับ
ครับผม
ครับพี่พัทครับผมจะโทรมาขออนุญาตเรียนเพื่อจะได้ตรวจสอบเมื่อวานกินข้าวไว้เท่าไหร่บ้างครับพี่
ครับ สี่พันกว่าบาทแจ้งยอดไปแล้ว
อ๋อแจ้งมาแล้วนะครับพี่
แจ้งแจ้งไปแล้วค่ะแจ้ง
ครับแล้วเดี๋ยวพี่พัทจะก็จะโอนให้หนุ่มในบัญชีใช่ไหมครับ
ไปแล้ว ค่ะเมื่อวานนี้พี่ให้ตังค์ไปหมดแล้วนะ
ให้ตังค์ไปหมดคือห้าหมื่นห้า
ให้ไปหมดเลยห้าหมื่นห้าถูกต้องเงินสดให้ไปแล้ว กับน้องติ๊ก
เอ่อ ค่าจ้างที่ทั้งหมดคือห้าหมื่นห้าเหรอครับ
ก็มัดจำไปแล้วด้วยไงคะ
มัดจำไปแล้วคือ
มัดจำไปแล้วห้าหมื่นห้า
อ๋อพี่จ่ายค่ามัดจำไปแล้วเหรอฮะ
จ่ายแล้วโอนไปหาหาคุณติ๊กอ่ะห้าหมื่นห้าแล้วก็เมื่อวาน
ตั้งแต่วันที่อะไรครับ
เออเดี๋ยวพี่จะส่งไอ้นั่นให้ดูเนาะ
พี่ไม่มีไลน์หนุ่มพี่ต้องส่งตาม
โอ้
message หนุ่มตามเบอร์เบอร์มือถือเนี่ยครับ
เออได้พี่ก็โอนตั้งแต่วันที่เราคุยกันแล้วพี่ก็โอนไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่
แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็จ่ายเงินสดไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อพี่โอนมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ครับ
น้องติ๊กไม่แจ้งเหรอ
น้องติ๊กไม่ได้แจ้งติ๊กบอกว่าเดี๋ยววันนี้พี่พัดจะโอนตัง ที่เหลือ ให้หมดวันนี้ครับ
ไม่ใช่พี่โอนตังให้ให้น้องติ๊กอ่ะน้องติ๊กบอกว่าโอนบัญชีติ๊กก็ได้แต่แรกพี่ถามว่าจะให้โอนเบอร์น้องศรรามไหมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเคลียร์กับพี่หนุ่มเองพี่โอนไปแล้วห้าหมื่นห้าใช่ไหมแล้วเมื่อวานเนี้ย
อ๋อแสดงว่าไม่เป็นไม่เป็นความจริงแล้วครับพี่พัด
อ่ะน้องต้องคุยกับน้องติ๊กแหละ
ได้แต่พี่
เพราะพี่พี่พี่มีเอกสารไง
พี่พี่ ก็เดี๋ยวพี่พัดส่งเอกสารทาง message ให้ผมทางเบอร์ที่ผมโทรหาพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับ แล้วเมื่อคืนนี้พี่จ่ายเงินสดไปนะ
พี่ ผมได้รับแล้วครับห้าหมื่นห้าแต่ผมไม่รู้ว่ามัดจำได้ก่อนนะครับ
โอเคโอเค ได้อุ้ยพอเราตกลงกันปุ๊บพี่ก็โอนมาจำให้เลยไง
อ๋อเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้ดูครับใน
ครับ
message เบอร์นี้นะ
พี่พี่พัด
ครับ
หนุ่มเป็นน้องนะพี่
ได้หนุ่มเป็นน้องพี่อยู่แล้วเดี๋ยวมีอะไรพี่ก็
แล้วก็แล้วก็พี่พัดหนุ่ม
ครับ
หนุ่มดำเนินอาชีพแล้วก็เติบโตมา ด้วยคุณธรรมและจริยธรรม
อุ้ยพี่ชอบน้องหนุ่มตรงไหนรู้เปล่าตอนที่กตัญญู
ครับ วันนี้ผม
ดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่ชอบ
ครับ วันนี้ผมเป็นพ่อคนแล้วผมก็ต้องดูแลลูกพี่
ใช่ ใช่แล้วก็ดูแลแม่ด้วยนะแบบเนี่ยแม่แบบกำลังเนาะเราก็
อะไร ครับ แล้วก็พี่พัดอะไรที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยผมถึงต้องมีความจำเป็นต้องโทรมาเรียนถามพี่โดยตรงครับผม
ครับ อืม ได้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 
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นพี่ถามทีติ๊กทีหนึ่งแล้วว่าทำไมไม่ให้พี่โอนเข้าสอนเนาะศรรามเลยเออเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวติ๊กคุยกับพี่หนุ่มเองเราก็อ่ะแฟนกันเนาะเราก็ต้องอ่ะโอเคตามนั้น
ครับ เราก็ต้องเลือกคนคบนะพี่เนาะ
ได้
อันนี้พูดตามตรง
วันหลังงั้นพี่ดีลตรงกับหนุ่มเลยก็ได้เนาะ
ได้โทรหาผมเลยครับพี่
ยังบอกว่าเดี๋ยวเขาดาวเราจะเอาสามหนุ่มเลยไหมเออเอาเอามอสเอาเต้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ เอาเอาสะดวกใช่ครับใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อคืนทุกคน happy ไหมครับพี่
happy มาก happy มากยิ่งแฟนพี่หรือว่าทุกคนจะบอกว่าหนุ่ม
ครับ
friendly มากแบบ friendly เลยแบบเออแบบไม่ถือตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชมหมดเลย
ครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณมากๆนะครับพี่
ครับผมครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแล้วคราวนี้ก็คือว่าเดี๋ยวผมต้องเอ่องั้นผมผมรบกวนพี่พัดยังไม่ต้องบอกใครแล้วกันครับเดี๋ยวผมอยู่เฉยๆก่อน
ได้ได้แต่เดี๋ยวพี่ส่งเอกสารให้
ครับเดี๋ยวผมจาก ทาง message แล้วกันนะครับพี่
ครับผมครับครับ
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับพี่พัด
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ